อืม
ระดับหนึ่งเพียงแต่ว่า ในยะของผมเนี่ย ผมมองถึงเรื่องของการพัฒนาต่อว่าเราจะทำยังไงกับอีก2 ปีข้างหน้า
อืม
นั่นแหละครับอืม
เพราะว่านักเตะที่ต้นบอกก็คือ อายุเฉลี่ยเขาไม่เยอะเพราะฉะนั้นของเรามีแต่เริ่มจะถอดออก
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องระแวดระวังเหมือนกันแต่ขณะเดียวกัน ยินดีกับ เรื่องของ เขาเรียกอะไร ใช้เกมในสนามใช้เฟอร์ในสนามที่สยบเรื่องของ อันดับฟีฟ่า เรื่องของ คีย์บอร์ดเรื่องของภาพลักษณ์ ตอนนี้
<chuckles> คีย์บอร์ด <chuckles>
เราผ่านเวียดนามมาที่นี่แบบว่า มันทำให้รู้สึกว่า มึงไม่ได้เก่งกว่ากูหรอก แต่ผมก็จะมี
เออ
อืม
มุมแย้งไว้แบบนี้ว่าเพื่ออะไรป่ะเพื่อให้รู้สึกว่าเราอะ ต้องตบกระบาลตัวเองตลอดเวลาว่าเฮ้ย ถ้ามึงหยุด อนาคตมึงอาจจะหลุดมืออีกครั้งหนึ่ง ครับ
อืม
อ่า
อ่า ก็เหมือนต้องพัฒนาต่อไปนะต้องดูว่าชุดอย่างชุดนี้ก็ยังพอมีทั้งธนวัฒน์มีกฤษดา พิธิวัฒน์ก็ยังได้อยู่
เกือบหมด เกือบหมด
พิธิวัฒน์ยังได้อยู่
ก็อันนั้นคือเป็นเรื่องของอนาคตของ
ทุกคนได้หมดแหละจริงๆได้หมด
FA ที่จะพัฒนาต่อ
อนาคต
ซึ่งเราเป็นในฐานะกองเชียร์คนไทยคนหนึ่งแล้วก็เป็นคนอยู่ในวงการเนี่ยอดเป็นห่วงไม่ได้ถ้าเห็นฟอร์ม
อืม
ครับ
เวียดนามแบบนี้
อืม
อืม
อืม นะฮะ <chuckles>
ครับ
อันนี้มีคนถามมา ถ้าโค้ชเตี้ยคุมทีมชาติลาวเก็บตัว1 ปีจะได้แชมป์ซูซูกิไหมครับ <chuckles>
ไม่ได้ครับเพราะอะไรว่าเพราะมันติดขัดเรื่องของโปรแกรมต้องเล่นกับไทยลีกอยู่แล้ว
เออนะ
เพราะบางอย่างเนี่ย
อืม
อ๋อ
ณเวลาเนี้ยฟุตบอลมันเปลี่ยนไปอยู่แล้ว คุณอาจจะบอกว่าโอ้เก็บตัวปีหนึ่งมันไม่เหมือนสมัยก่อนเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นคือมันต้องพัฒนาทั้งองค์คาพยพว่า
อืม
ไม่ว่าจะเป็นลีกต้องพัฒนาขึ้นทีมชาติเองก็ต้องมีการสเกาติ้งทุกสัปดาห์ว่า
อ่าถูก
ใช่ใช่
เด็กแต่ละคนมีการพัฒนาการแบบไหนเพราะฉะนั้น
ครับ
ลีกลาว
ณเวลานี้ผมเชื่อว่า เราต้องหา J2 เราต้องหามุ้ย2เหมือนในยุคที่เราตามหาปิยพงษ์1ปิยพงษ์2ปิยพงษ์3เนี่ยเรายังหาไม่ได้
ครับ
เหมือนกัน
เออ
ฉันใดฉันนั้นณเวลานี้ เราอาจจะบอกว่าเราได้แชมป์แต่อย่าเพิ่งทะนงตัวว่าเฮ้ย เราได้แชมป์เสร็จปุ๊บปีนี้เราสยบเขาจริงแต่ในอนาคตล่ะ ซึ่ง ย้อนวันนี้ครับวันนี้ผมมีโอกาสได้คุยกับพี่เฮงวิยาเรากุล
อืม
พี่เฮงบอกว่า เวียดนาม อายุ16 14เริ่มเก่งมากเพราะฉะนั้น สิ่งที่เขาทำคืออะไรก่อน เขาทำคืออนาคต แต่เราอยู่ตรงไหนก่อน
เราไม่มี ตอนนี้เราไม่มี
เราทำอนาคต
อันนี้ ต้องระแวดระวังครับ
อาทิตย์หนึ่งครับพี่อาทิตย์หนึ่งในอนาคตเราอาทิตย์หนึ่ง
อันนี้อย่าไม่ต้องมาชดที่ต้นเอ๊ะมันเรานิสัยแบบเนี้ย
โอ้โห พี่ง้วนบอกไม่มีนี่ไม่ว่าสักคำเพราะผมพูดอาทิตย์หนึ่งเนี่ยว่าเลย
ไม่ได้
ไม่มีเลย
ผมไม่ได้ยินไงผมไม่ได้ยินถ้าผมได้ยินง้วนผมก็จะบอกไม่เราไม่ประชดที่เพราะอะไรป่ะ
<laughs>
<laughs> นี่เห็นไหม
เราพูดแฟกต์ เราพูดแฟกต์ว่า ในเมื่อคุณกระเดียดจะไปเอาปฏิทินของ ยุโรป เพื่อจะมาปรับกับ ปฏิทินของฟุตบอลไทย ถ้าคุณคิดดีแล้วคุณทำต่อครับอย่าหยุด
อืม
อันนี้ประชดยิ่งกว่ามึงอีก
เพราะมันไม่ได้ทำเพราะโควิด
อ่ะ ก็ได้ประมาณนั้นแหละอ่ะ
เราไม่มีเกม ก็เหนื่อยเนาะ ว่าไป เราก็ต้องดูชาวบ้านเขาด้วยเนาะ
แต่ว่านับ ต้องดูชาวบ้านด้วยนะครับพี่ง้วน
ตอนนี้เราไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งนะบอลเด็กเราไม่เป็นหนึ่งเพราะว่า4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราตกรอบหมดเลยบอลเด็ก นะครับ16 ปี10เอาง่าย15
อืม
ปี17 ปี19 ปีเราไปหมดเลย bye bye ไซโยระเราไม่มีความต่อเนื่องแล้วก็อย่างคือ ลีกบ้านเราเองมันก็ไม่ได้เข้มแข็งนักเพราะว่า กรมพละจัดกกทจัด นะ มันก็เลยกรมพละจัดจมจัดโค้กครับบอลอะไรเยอะแยะหมดซึ่งมันไม่ได้มีการสอดคล้องกับการเตรียมทีมในเรื่องของระดับเยาวชนเนาะตรงนี้มันค่อนข้างจะยาก ถ้าเราเป็นงี้อยู่เราก็เหนื่อยเพราะว่า4 ปี 5 ปีหลังเนี่ย เราบอกเลยว่าเราล้มเหลวนะเรื่องของบอลเด็ก นะครับสมาคมเองก็ ค่อนข้างที่จะ มัวแต่ ดูในเรื่องของภาพรวมไทยลีก นะครับแต่ในระดับทีมชาติเองอ่ะเราขาดการดูแลแล้วก็เตรียมความพร้อมอย่างมากเหมือนลืมอ่ะเหมือนเป็นอะไรที่ลืม นะครับมันก็เลยทำให้ เยาวชนบ้านเราเนี่ย ขาดความต่อเนื่องนะครับถ้าจริงๆแล้วถ้าเรามีลีกเยาวชนที่เข้มแข็งคล้ายๆกับลีกอาชีพเราเนี่ย ผมเชื่อว่าเราจะมี ในระดับเยาวชนที่แข็งแกร่งแล้วขึ้นมารองรับพี่ๆเขานะครับเมื่อไหร่ที่เรามีจำนวนมากขึ้นเนี่ย โอกาสที่เราจะมีนักเตะเก่งๆ ขึ้นมาทดแทนพี่ๆเนี่ยมันจะทำได้ง่ายนะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลย นะเราเงียบมากเงียบเงียบเงียบจนบอกตรงว่า
ใช่พี่
มันไม่ได้อยู่ ในสาธารณะในเรื่องของข่าวเรื่องของการพูดคุยกันนะครับมีแต่ไทยลีกนะทีหนึ่งทีสอง นะก็ทีมชาติชุดใหญ่พอทีมชาติชุดใหญ่มันล้มเหลวปุ๊บทุกอย่างมันเหลวหมดเลย นะครับแล้วบ้านเราก็แปลก นะพูดมา 30-40 ปีก็คือเรื่องเยาวชนเนี่ย มันไม่มีความต่อเนื่องเลย นะครับพอไปแข่งทีล้มเหลวทีก็ ยกชุด นะครับโค้ชก็ออกนักกีฬาก็ออกเริ่มชุดใหม่ คือไม่อดทน กับความล้มเหลวของเรา นะครับเราก็ต้องการความสำเร็จ แบบชงกินอ่ะเอาง่ายนะชงดื่มแบบมาเร็วไปเร็วอะไรเงี้ยมันก็ทำยาก
อ่า
นะครับ
อืม
การทำบอลเด็กนี่เราต้องใช้เวลาแล้วอดทน นะครับไม่ใช่คอกหนึ่ง นะครับ20 คน คุณทิ้งหมดเลย โอ้โหแสดงว่าโค้ชที่แย่มากนะ คอกหนึ่ง20 คน30คนเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้รายการโบเด็กมันก็น้อยนะพี่งวน มันเมื่อก่อนจะมีโอ้โหโค้กครับมีนู่นมีนี่
มันก่อนหน้านั้นไงพี่เราก่อนหน้านั้น 4-5 ปี 4-5 ปีเนี่ยมันไม่มีการเตรียมทีมการความพร้อมบอลในเรื่องเยาวชนเลยแทบจะไม่มีให้เห็นนะครับมันก็เลยทำให้เราเนี่ยขาดความต่อเนื่องนะครับงั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่
อ่า ใช่พี่ มันก็
เราจะต้องช่วยกันนะสมาคมต้องรื้อแผนการทำงานในเรื่องของฟุตบอลเยาวชนใหม่ นะครับเรื่องของระบบการแข่งขันจริงๆแล้วมันก็ดีนะอยู่ช่วงหนึ่งซึ่งผมก็ได้คุยกับคุณพาทิตย์เองก็ไปคุยทางกกท.แล้วก็กรมพละ ว่าจะจัด calendar เนี่ยให้มันตรงกันเพื่อที่จะหลีกเลี่ยง
อืม
calendar ของในระดับ16ปี18ปี นะครับในระดับเยาวชนเนี่ยให้มันมีความพร้อมแล้วก็มีเวลาเหลือสำหรับการเตรียมทีมตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญ นะถ้าเรายังไม่พูดคุยกันเนี่ยปัญหาต่างๆเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นเพราะเมื่อไหร่ที่แข่งไม่ตรงกันเนี่ย
ครับ
โรงเรียนต่างๆหรือสโมสรต่างๆเนี่ยไม่อยากจะส่งนักกีฬามา มันทำให้รู้ว่าความเรียกว่า ความที่ จงรักภักดีหรือว่าความรักชาติเนี่ยมันขาดหายไปเพราะในเรื่องของ การได้ประโยชน์ ในการแข่งขันและผลการแข่งขันของ สโมสรแล้วก็ของโรงเรียนเขาก็เลยไม่ปล่อยเด็กนะมันทีมชาติของเรามันก็ได้แค่เกรด B ตลอด เราจะไม่ได้เกรด A นะอันนี้
อืม ครับ
ครับ
คือปัญหาที่ผมได้มีส่วนร่วมเข้าไปพูดคุยนะกับสมาคมผมว่ารอเวลานะครับถ้าอีกปี2ปีเนี่ยถ้าไม่เกิดขึ้นก็ถือว่าล้มเหลว
ครับ
นะครับ
อืม
อืม
ในฐานะที่เป็นเตี้ยงง้วนชวนคุยนะผมถามคุณท็อปนิดนึง คุณท็อปรู้ไหมว่านักฟุตบอล
ครับผม
บอลลีกณปัจจุบันเนี่ย เริ่มเตะกี่โมง บอลลีกของนักเรียนกรมพละนะ
โหพี่บางที
อืม
ตั้งแต่ยุคก่อนเนี่ยผมรู้ว่าอาจจะมีข่าวคราวบ้างแต่ว่ายุคนี้รู้ไหมเริ่มเตะกี่โมง
ไม่รู้ผมกำลังจะบอกว่าผมกำลังจะบอกพี่ๆพอดีว่าผมรู้สึกว่าบอลสมัยก่อนเนี่ยผมได้ดูบอล ระดับโรงเรียนเยอะมากเลยนะพี่ แต่ตอนเนี้ยก็ผมก็ทวนได้เลยว่าที่พี่ถามมาคือผมไม่รู้
อือฮึ
ผมไม่รู้ว่าเตะกันไปที่ไหน
ไม่รู้ใช่ไหม
เออไม่รู้
รู้แล้วจะตกใจ
กี่โมงพี่
ผมรู้ผมตอบบ้างดิ
8 โมง
เอา
8 โมงเช้าเหรอโอ้
8 โมงเช้า
ก็
มันรู้สึกว่า
กินข้าว6 โมงเหรอ
หรือคือแล้วก็8 โมงมี8 โมง 10 โมงบ่ายเที่ยงคือแล้วบ่าย 2มันเราต้องเปลี่ยนครับ ไม่อย่างนั้น
อืม
อืม
เราจะรู้สึกว่า สิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ เด็กเราอ่ะคุณภาพมันก็ด้อยลง
อ่า
ใช่
ส่วนหนึ่งโอเค แน่นอนว่าไอการที่ ทำงานโดยไม่คุยกันเนี่ย ผมว่ามันอาจจะมีเรื่องของการ ผมอยากให้บ้านเราแม่งเป็นคอมมิวนิสต์ว่ะ
ใจเย็นใจเย็น
ยังใจเย็น
เยอะ
เบาเบา
เพราะอะไรไหม ไม่จะได้สั่งว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้เพื่อผลประโยชน์อัน มันสูงสุดอ่ะ เพราะฉะนั้น ผมเชื่อนะถ้า FA กับกรมพละได้คุยกันสักนิดหนึ่ง งบอ่ะจริงๆแล้วมันงบจากประเทศไทย จากของประเทศอยู่แล้วงบเดียวกัน แต่ตอนนี้มันกลายเป็นแบบโอ้โหไอ้นี่เล่นก็ไอ้รายการนี้เล่นแบบนี้ไอ้รายการเล่นแบบนี้มันกลายเป็นแบบ
อืม <laughs> ใช่ใช่
ต่างคนต่างทำแล้ว
ก็ดีขึ้น
สุดท้ายอ่ะถามโอเคเด็กอ่ะมันมีหน้าที่อย่างเดียวคืออะไรไหมก้มหน้าก้มตาเล่น
เล่น
เนี่ยเนี่ย
คือเราผ่านผมเคยผ่านในบอลเยาวชนมาแบบนี้เรารู้ว่าโอ้โหไปเตะบ่ายสองเตะเที่ยงอย่างเงี้ยมั
เนี่ย
มีหมดแหละ8 โมง 10 โมง
นสวรรค์หรือนรกวะ
บ่ายสอง
ถูกไหม
โอ
เที่ยงบ่ายสอง้บ่ายสี่
เพราะฉะนั้น เราควรจะต้องถึงจุดหนึ่งที่จะเริ่มทำให้รู้สึกว่า ความเป็นมาตรฐานของอินเตอร์ก่อน กระเป๋า3 กระเป๋ารวมกันได้ไหม
อืม อืม
อันนั้นแหละพี่ปัญหานั่นแหละพี่ อันเนี้ยถ้าคุยเรื่องเนี้ยปัญหาโอ้ยคุย
ถ้ามีปัญหา ไม่ใช่
คุยไม่จบ
คือจริงๆไม่จบหรอกไม่ใช่ไม่จบเพียงแต่ว่าถ้าคุณคิดว่าเพื่อวงการก่อน
ไม่จบเลยนะ
เพื่อวงการ
อ่า
อืม
กรมพละไม่ต้องจัดก็ได้
ก็ต้องรอ
กรมพละไม่ต้องจัดเลยนะ
อันเนี้ยเข้าใจเข้าใจ
กกท.มาจัด ให้จบ เพราะหน่วยงานมันซ้ำซ้อนกันหมดไง
อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
อืม
โอเคเรารู้ว่าเราตัวเล็กจริงแต่ถ้าตัวเล็กไม่พูด มันก็เหมือนทาสที่ทำงานอย่างเดียวโดยไม่สนใจอะไรงั้น
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเราไม่ใช่ทาสครับเราต้องแสดงความคิดเห็นว่าเฮ้ยถึงเวลานี้ต้องเปลี่ยนแล้ว
อ๋อ
เปลี่ยนเพื่อให้รู้สึกว่าความเป็นอินเตอร์เนี่ยทั่วบ้านทั่วเมืองเขามีอยู่แล้วฟุตบอล
อืม
ต่างประเทศก็คือ เริ่มต้นจาก จุดเล็กๆของเขาคือความสนุกสนานก่อนเข้มข้นมามึงรักฟุตบอลเสร็จปุ๊บมึงค่อยๆมาเป็นเรื่องของวินัยเรื่องของค่อยๆโตขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งตรงนี้มันจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เรามีนักเตะที่มีคุณภาพ
อืม อืม
แต่ตอนนี้คืออะไรไหมครับ
อ่า
คุณเตะโคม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 กันเอาชนะอย่างเดียวและสุดท้ายอะไรครับ เราจะได้ทรัพยากรที่อีกแบบหนึ่ง
อืม ใช่
ครับ
นะอึ้งอึ้งไป ไม่กล้า
อึ้งเลย
อ้าว
ผสมลงเดี๋ยวไม่หยุดเดี๋ยวไม่หยุด
เพราะ
ก็เหมือนพี่เตี้ย
ไม่ใช่รู้
เนี่ยพอถึงเวลาเนี่ยคุยเรื่องทหารมันผสมโรงกูจังเลย
พูดเนาะ
ไม่ใช่มันพูดไม่ได้มันพูดไม่ได้เดี๋ยวถ้าหลุดพูดไปละมันเลยนะเนี่ย
ใช่คุยได้อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริง
ไม่ใช่อย่างพี่เตี้ยพูดอ่ะ
บอลเด็กเราขาดการฝึกซ้อมการพัฒนาการแก้ไขเนี่ยมันมีแต่
เราก็เห็นมาอยู่แล้วคือ
ไม่ใช่ควรต้องพูดครับ
แข่งเดียวมันก็เนาะ
อันไหน
มันไปต่อไม่ได้
เตี้ยงง้วนชวนคุยต้องพูดเพราะอะไรไหมถ้าคุณไม่พูด
มีอาชีพเรา
แล้วจะมีใครพูด
ได้พี่ เออผมเห็นด้วยพี่ต้องมีประเด็นอะไรต้องออกมาเลย ซัดไปเลย
ต้องคุยกัน
ใช่
ได้
นะ กรมพละสมาคมกกทต้องคุยกัน
ตำรวจเรียกแล้ว
นะสามหน่วยงานใหญ่
ฮะตำรวจเรียกเหรอ
อ่า
พูดเรื่องนี้ไงตำรวจเรียกเลย
อ๋อโถ
<laughs>
นึกว่าชัยยงมาโถ นึกว่าพี่ชัยยงมา
เออ
ไม่ก็
คือจริงๆเราทุกอย่างเนี่ยที่เราคุยกันเนี่ยมันเป็นสัพเพเหระอยู่แล้วถ้า ประโยชน์ทั้งนั้นแต่ว่าเพียงแต่ว่าใครจะจับหรือว่าผู้ใหญ่บางคนอาจจะได้ยินแล้ว มันก็เป็นอย่างนี้มาเป็น จะบอกว่าผมกับง้วนนี่ก็เคยฝ่าฟันเรื่องฟุตบอลที่มันเตะกันกลางแดดมาเนี่ย ก็ จะบอกว่าเอา
เล่นหมดแล้วเล่นหมดเล่นมาหมดแล้ว
40 ปีอ่ะ50 ปีอ่ะ
ใช่ไหมแต่ตอนนี้สม
ก็ยังเตะเหมือนเดิมเหมือนตอนที่พี่เตะ
ถูกป่ะง้วน
ใช่มันก็จะดีขึ้นนะเหมือนที่บอกอ่ะ
อยู่เอางั้นเถอะถูกไหม
มันจะดีขึ้นนะเหมือนที่บอกว่าได้คุยกับคุณพาณิชย์
แต่มันก็ยังคงมีกลิ่นไอแบบนี้อยู่เนี่ยผมว่ามันคนละเรื่องอ่ะก็ต้องไปนั่งพิจารณากันว่า
มันก็เหมือน เอางบประมาณมา
เรา เอางบประมาณมาทำให้มันจบจบซะ
อ่าใช่ไม่เป็นสนาม
กับเอางบประมาณมารวมกันแล้วให้มันดูแบบเป็น
ยิ่งใหญ่ไหมเออ
อินเตอร์มากขึ้น ลอง
ใช่
อืม
คิดเอา
สมาคมแหละ
เอาอย่างนี้ ลองเตะเกินเวลาราชการบ้างไหม
อืม
อืม
ก็ลองดูนะพี่ออส
ไปเตะสมมติว่าเตะบ่ายสองคุณไปเลิก
ผมยศ
4 ทุ่ม
อืม
ผมว่าคนที่มีความสุขคือเด็กนะ
อ้าวไม่ต้องทรมานแบบไปร้อนร้อน
สบายหน่อย เออ เนาะเสาร์อาทิตย์เออเตะ 4 โมงมั่ง6
เล่นได้เต็มที่ด้วย
โมงมั่ง
ครับ
สนามแต่จริงบ้านเราจริงสนามฟุตบอลที่ได้มาตรฐานจริงก็มีน้อยนะสมนะ มันยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่จริงๆแล้วคลองหกเองก็เพิ่งมีสนามกีฬาที่ทำใหม่ก็คือหญ้าเทียมอะตรงนั้นน่ะถ้าแข่งสัก4 โมงคู่แรกคู่สอง6 โมงนะ อย่างกกทเองอะจริงๆตรงนั้นสนามมันทำเป็นสนามหญ้าเทียมก็จบไม่รู้จะทำเป็นหญ้าจริงทำอะไรนะ ตรงนั้นนะ แล้วมีห้องแต่งตัวมีอะไรเงี้ย
อืม
ผมว่าเชื่อว่ามันจะจัดอะไรได้เยอะเลย นะครับเพราะจริงๆแล้ว
อืม
เขามีพื้นที่เยอะแต่ว่าเอาพื้นที่ไปหาทำมาหากินอะเราเข้าใจแต่ว่าตรงสนามตรงนั้นน่ะ ถ้าเขาสามารถที่จะทำเป็นสนามหญ้าเทียมได้นะเขาสามารถจัดฟุตบอลยูลีกที่ชุดหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น14ปี16ปียิ่งบอลเด็กนี่นะถ้าคุณแข่ง12ปีด้วยนะ คุณจากการแข่งขัน12ปีเนี่ยคุณสามารถแบ่งครึ่งสนามนั้นได้เลยนะเพราะว่าบอลเด็ก7คนเนี่ย5คน7คนเนี่ยมันสามารถที่จะใช้สนามมาตรฐาน1สนามเนี่ยแข่ง2คู่ได้เลยพร้อมกัน ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราต้องวางแผน
อ่า
นะครับแล้วสนามเนี่ยในการตีเส้นหรือว่าเนี่ยมัน multi-function เนี่ยคุณอย่าทำเป็น fix สนามเดียวหญ้าเทียมเนี่ยคุณตีสีออกไปแบ่งสีออกไปเนี่ยคุณสามารถจะเป็นบอล5คนบอล7คนบอล11คนได้สบายเลย